สวัสดีค่ะ สมาชิกครอบครัวมหาเศรษฐีมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีเศรษฐีข้างบ้านนะคะ สวัสดีสมาชิกที่อยู่ในคลาสพิเศษของเรา บอกได้เลยว่าเนื้อหานะคะในคลาสนี้เนี่ยพิเศษพรีเมียมจริงๆค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดเลยสำหรับท่านที่อยากจะพบกับนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตนะคะยี่สิบสอง Keys Open Sesame ค่ะ How to Create Your Abundance System นะคะ ยี่สิบสอง รหัสลับสร้างระบบความมั่งคั่งให้คุณเป็นดุจดวงอาทิตย์ที่ทรัพย์สินเงินทองโคจรเป็นบริวาร ถ้าใครที่ติดตามกันอยู่ก็จะทราบนะคะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยปรินได้มานะคะ พร้อมๆกับการถอดรหัสจิตให้กับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมใหญ่การถอดรหัสจิตแบบดูภาพรวมทั้งชีวิต หรือว่าจะเป็นเรื่อง Open Sesame ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะนะคะ ได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆ แล้วปรินก็รวบรวมมาที่จริงมีมากกว่านี้นะคะ แต่คัดมา ยี่สิบสอง keys ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ เข้ามานะคะ ทำให้ปรินรู้สึกว่า อืม ยี่สิบสอง นี่แหละ น่าจะกำลังดีนะคะ ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้กันได้เลยเดี๋ยวเราจะได้ฟังกันนะคะว่า ยี่สิบสอง keys นี้มีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาในคลาสนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่ปรินก็จะทำเป็นหนังสือ เป็นการ์ด เป็นไพ่ออกมา ฉะนั้นเราสงวนลิขสิทธิ์ตามกฎหมายนะคะ ที่บอกแบบนี้ไม่ได้แปลว่าหวงข้อมูล แต่ไม่สนับสนุนให้เกิดการไม่เคารพสิทธิซึ่งกันและกันนะคะข้อมูลบนโลกใบนี้ความรู้เนี่ยมันเป็นของกลางนะคะ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง แต่ว่าถ้าใครจะนำไปใช้นะคะ จะถ้าเกิดนำไปแก้ไขดัดแปลงนำไปเผยแพร่ต่อนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ สงวนลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย หรือถ้าใครจะนำไปใช้ดัดแปลงพูดต่อนะคะ นำไปต่อเติมตัดแต่งเสริมอะไรใดๆ แล้วไม่ให้ข้อมูลเครดิตเลย อันนี้ถือว่าคุณยังไม่ได้มีความสำนึกรู้คุณในที่มาของแหล่งข้อมูลมากเพียงพอ ถึงแหล่งข้อมูลจะเป็นของกลาง ถึงจะเป็นความรู้สากลนะคะ แต่เราต้องเคารพผู้ที่นำสารมาบอกเรา ดังนั้นถ้าท่านใดนะคะที่ประสงค์นะจะพูดคุยกันในเรื่องราวของเนื้อหาเนี่ยให้คุยกับรินเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ แต่ห้ามนำไปตัดแต่งลง YouTube เอาไปลงทำซ้ำในรูปแบบต่างๆไม่ได้นะคะ อันนี้สงวนลิขสิทธิ์เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นหนังสือแล้วก็จะเป็นการ์ดไพ่นะคะ เพื่อทำการ เยียวยาตัวเองทางด้านการเงินต่อไปด้วยนะคะ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนบอกกันก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะการเรียนหรือว่าการรับข้อมูลนะในเทปต่างๆ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นสารบัญเอาไว้ให้นะคะทำลิงก์ไว้ให้ เพื่อนๆก็ดูตามลำดับได้ค่ะ เดี๋ยวปรินจะใส่เป็นลำดับให้ว่าคีย์ที่หนึ่ง คีย์ที่สอง คีย์ที่สามนะคะ ไปจนถึงคีย์ที่ยี่สิบสอง จำเป็นจะต้องฟังเรียงกันไหม ถ้าเรียงกันได้จะดีกว่า เพราะว่าเราจะค่อยๆไต่ระดับนะคะ ความเข้าใจไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปถึงสุดท้ายเนี่ยเพื่อปลดล็อกเลยนะคะ ดังนั้นให้ฟังค่อยๆเรียงลำดับไปนะ จากอันนี้เป็นคำนำนะคะ เป็นการตกลงร่วมกันก่อน แล้วก็คลิปที่สองนี่จะเป็นเรื่องของแม่บทมหาเศรษฐี ซึ่งยังไม่ได้เข้าคีย์ที่หนึ่งก็ให้ฟังก่อนนะคะ แม่บทมหาเศรษฐีจำสิ่งนี้ไว้ตลอดชีวิตสำคัญมากๆ เป็นบทสำคัญที่ ต้องจดจำ จะต้องฟังซ้ำ จะต้องจดจำลงไปในจิตห้วงสำนึกแบบ ติดจิตติดใจเอาไว้เลยนะคะ เพราะมันคือ ข้อมูลสำคัญจริงๆ เป็นแม่บทของชีวิตในการเล่นเกมชีวิตบนโลกใบนี้ เกมจักรวาลของเรานะคะ แล้วจากนั้นก็เข้าสู่คีย์ต่างๆได้เลย โดยไล่ลำดับไปตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบสองได้เลยนะคะ นี่คือ introduction ที่ให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนว่าวิธีการเข้าเรียนหรือว่าการรับข้อมูลจากคลาสนี้ทำอย่างไรจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เอาละค่ะ จากนี้ไปก็เชิญทุกท่านนะคะ ไปรับชมรับฟังแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ให้สูงสุดสำหรับ คีย์ต่างๆที่ได้ยินได้ฟังที่นี่นะคะ ขอให้นำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดในรูปแบบที่เห็นเป็นรูปธรรม เพื่อนๆท่านไหนที่มีความตั้งใจนะคะ มีความปรารถนา อยากจะมีชีวิตบนโลกใบนี้แบบพรีเมียมนะคะ ได้ใช้ของดีๆบนโลกใบนี้ ได้มีเงินมีทองความมั่งคั่งเหลือเฟือ ไปพร้อมๆกับการมีคุณค่าในชีวิต และที่สำคัญคือได้เดินทางกลับสู่จิตพิสุทธิ์ทางจิตวิญญาณด้วยเนี่ย ก็ขอให้สมปรารถนาทุกทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่เข้าร่วม การเข้ามาในคลาสนี้กับปรินค่ะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับสิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้จ่ายค่าเรียนเข้ามานะคะ ขอให้ได้มากกว่านี้เนี่ยอีกแสนเท่าล้านเท่าเลยนะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วไปพบกันในคลาสได้เลยค่ะ